วันนี้เป็นวันที่สามของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะเพื่ออภิปรายกฎหมายงบประมาณปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปรากฏว่าในจังหวะนี้มันมีการแฉว่ามีสสจากพรรคสีแดงคือพรรคเพื่อไทยพยายามที่จะไปขอให้พรรคสีส้มเนี่ยมายกมือโหวตให้ในกฎหมายสำคัญสำคัญแลกกับ
อืม
สิบโล พี่สำราญ
ครับก็เป็นเรื่องทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่นะเป็นเรื่องเดียวกันแหละเอาละเรื่องนี้เพื่อความเป็นธรรมนะจะได้ชี้แจงกันให้มันสะเด็ดน้ำสักเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ ส่วนเรื่องของนายกคดีที่ศาลนัดไต่สวนพยานบุคคลแล้วเรียกนายกกับเลขาสมชไป ยี่สิบเอ็ด นี้ไม่รู้ว่านายกจะไปหรือเปล่า แต่มั่นใจว่านายกไม่ลาออก
ครับ
อ่ะโอเคทีนี้เราจะคุยกับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านค่ะพี่สำราญคะ
เราจะ
ก็
ท่านรองศาสตราจารย์พิชัย รัตนดิลก ณ ภูเก็ตนะครับผู้อำนวยการหลักสูตรการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนา
ค่ะ
คณะพัฒนาสังคมของนิด้า นะฮะอาจารย์พิชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสำราญคุณหมิวและท่านผู้ฟังครับ
ก็ขอ hit the point เลยประเด็นว่าตอนนี้ทุ่มเสียงกันเยอะก้ำกึ่งมากหลายท่านบอกว่ายังไงท่านอุ๊งอิ๊งก็ต้องลาออกก่อนถึงยี่สิบเก้าแต่บางคนบอกว่าไม่มีทาง เขาจะสู้สุดทางอาจารย์พิชัย คิดยังไงครับ
ผมคิดว่า น้ำหนักที่เขาจะลาออกเนี่ย มีสูงกว่าน้ำหนักที่เขาจะสู้ จากคุณสำราญ
อ๋อ เหตุผล
คือเนื่องจากว่า ในขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาเองก็ยัง ตัดสินใจไม่ไม่แน่นอนนะว่าจะเอาอย่างไรในสองทางเลือกอันนี้เพราะว่ามันยังมีเวลาที่จะ ปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์อีกประมาณสัก สองอาทิตย์
ครับ
คือหมายความว่าสมมติว่าเขาตั้งสมมติฐานว่าในขณะนี้ มี ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ที่จะ วินิจฉัย ให้เป็นผล ลบ กับเขามากกว่าผลบวก
ครับ
ถ้ามีการวินิจฉัยหรือว่าประเมินแบบนี้มันก็จะมีการปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์บางอย่างที่อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ ที่เกิดขึ้น ทีนี้ถ้าเขาปฏิบัติการได้สำเร็จ แล้วก็มีความมั่นใจว่าข้อมูลข่าวสารที่เขาได้รับ อันนั้นเนี่ยยืนยัน ว่าเป็นของแท้จริง เขาก็อาจจะไม่ลาออก แต่ถ้าหากว่า มีการปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์แล้ว แต่ว่าไม่ได้มีการการันตีผลลัพธ์อะไรว่าจะออกมาเป็นเชิงบวก แล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่จนกระทั่งถึงวันที่จะมีการวินิจฉัย ถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาจะลาออก แล้วก็
อืม
สถานการณ์ ที่ ผลลัพธ์ที่จะออกมาจากการประเมินของผมเองผมคิดว่าสถานการณ์จะมีผลลัพธ์เป็นทางลบ
ทางลบ
กับคุณแพทองธารมากกว่า แล้วก็
อืม
การปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ของเขาเนี่ยก็คงจะไม่ได้ผล ในท่ามกลางกระแส
อ่า
สถานการณ์ในปัจจุบันนี้เนี่ยซึ่งก็ประชาชนให้ความสนใจแล้วก็สื่อต่างๆก็จับจ้องอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ปฏิบัติการอะไรก็ตามที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์นั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่สามารถโยกคลอน การตัดสินใจหรือการวินิจฉัยของผู้ที่มีอำนาจในเรื่องนี้ได้นะครับ
อืม ก็ลาออกเพื่อให้ คุณพ่อหรือคุณทักษิณนะพูดกันตรงๆก็ได้มีบทบาทในการที่จะฟอร์มรัฐบาลชุดต่อไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ลาออกก็เพื่อที่จะรักษาตัวเองเอาไว้
อ๋อ
ที่จะไม่ ให้ต้องมีมลทินในเรื่องของการละเมิดจริยธรรมและก็การขาดคุณสมบัติ
อ๋อ
เป็นรัฐมนตรีหรือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีในอนาคตต่อไป
ครับ
เพราะว่า พอลาออกปั๊บเนี่ยก็ไม่ต้องอยู่ให้ศาลก็วินิจฉัยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังมีความกำกวมอยู่
ค่ะ
ว่าจะละเมิดจริยธรรมหรือไม่ละเมิดจะซื่อสัตย์หรือไม่ซื่อสัตย์เพราะว่าไม่ได้รับการวินิจฉัย
อืม
เพราะงั้นเนี่ยก็สามารถเป็นนักการเมืองหรือดำรงตำแหน่งใดๆก็ได้ในอนาคต ทีนี้แน่นอนว่าพอลาออกเนี่ยมันก็จะเกิดสถานการณ์ที่มันจะต้องเลือกนายกคนใหม่
ครับ
ทีนี้การเลือกนายกคนใหม่เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการช่วงชิงนะคุณสำราญ
ครับ
เป็นการช่วงชิงระหว่างสองขั้วก็คือขั้วของคุณ นี่แหละคุณทักษิณพรรคเพื่อไทยกับขั้วของทางคุณอนุทิน
ครับ
แล้วก็เป้าหมายในการช่วงชิงในระยะเริ่มต้นเนี่ยผมคิดว่าเขาคงจะช่วงชิง พรรคร่วมรัฐบาล มาก่อนแต่ก็คือทางฝ่ายคุณทักษิณเนี่ยก็ต้องพยายามตรึง
อืม
พรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยสองร้อยห้าสิบห้าเสียงของเขาเนี่ยให้อยู่กับเขาต่อแล้วก็ให้สนับสนุนคุณชัยเกษม
อืม
แต่ในขณะเดียวกันทางคุณอนุทินก็คงจะต้องพยายามดึง บรรดาพรรคร่วม รัฐบาลขณะนี้เนี่ยให้ไปสนับสนุนตัวเขา
ครับ
ในการจะชูก็ขึ้นมาเป็นนายก ทีนี้เนี่ย สถานการณ์อันนี้เนี่ยถามว่าของใครง่ายเหมือนกัน ของกรณีของคุณทักษิณเนี่ยอาจจะง่ายกว่า
อือฮึ
เพราะว่าถ้าสามารถตรึงพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ได้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้
ครับ อืม
แต่ของคุณอนุทินนั้นเนี่ยมันมีเงื่อนไขเพิ่มเติมก็คือจะต้องได้รับการสนับสนุนจากพรรคประชาชนด้วย
อ๋อ อ๋อยากกว่าอืม
จะมีความยากกว่าเพราะว่าเขาจะต้องนอกจากจะจะดึงพรรคร่วมรัฐบาลแล้วเนี่ยเขาก็ยังต้องไปทำให้พรรคประชาชนเนี่ยยอมยกมือให้เขา เพื่อที่จะให้ได้เป็นนายกเนี่ยก็นั่นหมายความว่าก็อาจจะต้องยอมรับเงื่อนไขของพรรคประชาชน นั่นเองก็คือต้องมีประเด็นในการทำประชามติในการแก้รัฐธรรมนูญและก็ต้องมีการยุบสภาให้มีการเลือกตั้งโดยเร็ววันนะ
ถ้ามองฉากทัศน์แบบนี้นี่อาจารย์พิชัยก็คิดว่าโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะยื้ออำนาจต่อไปได้มันมีสูงกว่าอีกขั้วหนึ่งอีกซีกหนึ่งใช่ไหมครับ
เอ่อผมคิดว่าคือถ้าอ่านเกมในวันนี้นะวันนี้เนี่ยเขายังมีโอกาส สูงกว่าเล็กน้อยอะนะ
อืม
คือถ้าถ้าเป็นมวยเนี่ยหรือว่าเป็นกอล์ฟที่คุณสำราญชอบตีเนี่ยมันก็สูสีกันนะไม่มีใครที่จะ จะเฉือนกันได้อย่างเด็ดขาด
อืม
เพราะว่า ทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็เพลี่ยงพล้ำมากแล้วก็กระแสนิยมเนี่ยมันก็ตกต่ำมากโดยเฉพาะกรณีการเกิด การอะไรปะทะกันที่ชายแดนระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยก็ทำให้
ครับ
คะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ตกต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยเชิงลบ ที่จะ ดึงคนทำให้หรือว่าดันคนของตัวเองขึ้นมาเป็นนายกต่อไป
ค่ะ
มันก็ก็เลยทำให้สถานการณ์เนี่ยมันอยู่ในลักษณะที่สูสีไม่ไม่ชนะกันขาดนะครับ
อืมก็ บุคคลที่สามล่ะ นะคุณพีรพันธ์หรือแม้กระทั่งลุงตู่อะไรอย่างเงี้ย
เออผมว่าลืมไปเลยนะครับคุณพีรพันธ์คุณสำราญ
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
นะ เออคือหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเสียงของเขาภายในพรรคเดียวกันก็ไม่รู้ว่าจะได้รับการสนับสนุนจากคุณสุชาติหรือเปล่านะ
ครับครับ
เสียงไม่พอนะ เอ่อแล้วก็ตัวคุณพีรพันธ์เองเนี่ยในระยะหลังคะแนนนิยมก็ตกต่ำลงไปมากเนื่องจากว่ามันมีประเด็นในเรื่องของการถูกร้อง กรณีของในปปชอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
คุณพีรพันธ์เนี่ยก็หมดโอกาสไปแล้วหลังจากที่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คะแนนนิยมค่อนข้างจะดีนะครับ
ครับครับ
ส่วนพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมคิดว่าท่านคงไม่ลงมาหรอก นะเอ่อเพราะว่าอยู่เป็นองคมนตรีเนี่ยก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีดีอยู่แล้วแต่ถ้าลงมาแปดเปื้อนการเมืองให้คนเขาวิพากษ์วิจารณ์
อ๋อฮะ ครับครับ อืม
อะไรอีกเนี่ยมันก็ ดูจะไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่นักแล้วก็ภายใต้สถานการณ์ในปัจจุบันนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะบริหารประเทศภายใต้
ครับครับ
การที่มีพรรคร่วมเยอะๆแล้วก็แต่ละพรรคร่วมเนี่ยมันก็ โอกาสที่จะสมัครสมานสามัคคีดังในอดีตนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีคือเรียกว่าคุมได้ยากอ่ะ รัฐบาลก็จะล่อแร่นะครับผลงานก็จะไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าท่านคงไม่ลง
ครับ ครับ
เพราะงั้นเนี่ยมันก็จะมีทางเลือกนี่แหละคุณชัยเกษมหรือว่าคุณอนุทิน
อนุทิน อืม
ที่จะเป็นทางเลือก ที่ชัดเจนที่สุดในขณะนี้หรือไม่อีกทางหนึ่งก็คือว่า คือในระหว่างการเลือกเนี่ยสมมติว่า อีกสองอาทิตย์เนี่ยท่านประธานสภา วันนอร์เนี่ย ประชุมเรียกเพื่อที่จะเลือกนายก รัฐมนตรีใหม่หลังจากที่คุณแพทองธารถูกวินิจฉัยให้พ้นไปแล้วเนี่ย เอ่อเอ่อคุณสำราญลองจินตนาการในสภาเนี่ยก็จะมีการเสนอชื่อแข่งกันสองคนก็ได้นะ
ครับครับ อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามีการ ประเมินสถานการณ์กันแล้วเนี่ยทางคุณทักษิณประเมินว่าตัวเองเนี่ยแพ้ทางคุณอนุทินแน่ๆนะ
อ่า
ผมว่าดีไม่ดีเนี่ยคืนก่อนที่จะมีการเลือกนายกเนี่ยเขาอาจจะให้คุณภูมิธรรมยุบสภาก็ได้
อ๋อ
แต่คุณภูมิธรรมยุบสภาไม่ได้หรือเปล่าคะรักษาการนายก
ก็ต้องไปเถียงกันอีกอนาคต
นักกฎหมายบอกว่าได้ครับ แล้วก็ผมก็เห็นว่าเขาก็ยุบได้เหมือนกันเพราะว่าในรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้เขียนห้ามเลยว่าห้ามนายกรักษาการ
ครับครับ
ยุบสภาคืออำนาจในการยุบสภาเนี่ยเป็นอำนาจของพระมหากษัตริย์
ครับ
ทีนี้เนี่ยคนที่จะทูลเกล้าเนี่ย ก็คือจะจะเป็นนายกก็ได้อาจจะเป็น รักษาการนายกก็ได้ทูลเกล้าในการสนองพระบรมราชโองการนะครับ
โอเคอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ ยุบสภานี้
ครับใช่ครับยุบสภาก่อนที่จะเลือกนายก
นะ ยุบสภา ยุบสภาแล้วก็ไปตายเอาดาบหน้าประมาณนั้นนะนะอาจารย์
ใช่เพราะว่าอย่างน้อยมันมันสามารถรักษา อำนาจอยู่ได้อีกประมาณสัก
สามสี่เดือน
สามเดือนอ่ะเออสามสี่เดือนอ่ะ
อ่า โอเคครับอาจารย์ครับ
มันก็ดีกว่าที่จะปล่อยให้คุณอนุทินเข้ามาเป็นนายกใช่ไหมถ้ามองในแง่มุมของ
โอเคครับ
ทางพรรคเพื่อไทย
เอาวันนี้ฉากทัศน์สั้นๆตามนี้ก่อนอาจารย์ครับโอกาสหน้ารบกวนใหม่ครับอาจารย์
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณพิชาย รัตนดิลก ณ ภูเก็ตนะคะ
ครับจะไปกันที่ท่านประธานกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือประธานวิป
ค่ะ
คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณนะครับ
ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวิสุทธ์คะ
สวัสดีครับคุณวิสุทธิ์
ครับครับสวัสดีครับพี่สำราญคุณหมิวครับ
ค่ะ
ขอ
ท่านที่ติดตามรายการเดชั่นทุกท่านครับ
โอเคครับขอตรงนี้ก่อนคุณวิสุทธิ์สั้นๆงบประมาณเนี่ยจะผ่านวาระสองวาระสามในคืนนี้ไหม
ครับ ก็ก็ต้องผ่านคืนนี้แน่นอนครับเราตั้งใจว่าให้จบภายในวันศุกร์นี้นะครับอาจจะดึกหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะก็หลายวันที่ทำหน้าที่กันมาอย่างเมื่อคืนเรากลับไปถึงบ้านก็ตีสองครับเลิกจากสภาก็ตีหนึ่งกว่า
อ๋อ อ๋อ
เมื่อคืนก็ได้ไปยี่สิบสามมาตราและเช้านี้เป็นมาตราที่ยี่สิบสี่ก็คือเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการครับ
คงไม่คงไม่มีอะไรสะดุดเสียงไม่สะดุดแน่นอนนะเพราะว่าต้องลงมติกันทุกมาตรา
ก็เสียงเต้ก็ก็ก็ทุกคนก็ได้มานะฮะผมก็ยังเห็นหลายคนที่ไม่สบายก็ยังยังยังต้องมา
อืม
หลายท่านเนี่ยที่ยังเป็น ผู้ที่ มีครรภ์แก่แล้วเนี่ยแทบจะคลอดแล้วเนี่ยวันสองวันนี้ก็ก็ยังอุตส่าห์มามานั่งประชุมกันนะครับเพราะตั้งใจกันอยากทำอย่างเต็มที่
โอ้ โอ้โห
แต่เสียงแม้จะเกินมาสิบกว่าเสียงแต่ก็แต่ก็ไปได้ครับ
อ่า
ไปได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรทุกคนก็รู้หน้าที่และจะต้องรับผิดชอบต่อประเทศชาติบ้านเมืองทำไงให้งบประมาณมันผ่านไปให้ได้ก็เป็นเรื่องสำคัญครับ
ครับทีนี้เนี่ยมีข่าวมาแทรกอย่างที่น้องหมิวว่าเมื่อเมื่อสักครู่นะครับคือสรุปรวมความแล้วนี่การที่สสพรรคประชาชนสองท่านเนี่ยนะออกมาพูดนี่ ก็ทำให้คนเข้าใจว่านี่ผมพูดตรงๆเลยนะขออนุญาต
อืม
ทำให้คนเข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ
อืม
พยายามที่จะไปซื้อเสียงนะมาเพื่อเติมเต็มอย่าให้เสียงมัน มันขาดหรืออย่าให้ประชุมสภามันล่ม ตั้งแต่พรบคาสิโน
ค่ะ Entertainment Complex
พรบงบประมาณ
อือฮึ
อยากให้คุณวิสุทธิ์ได้ชี้แจงเสียรอบเดียวเลย จริงหรือไม่จริงยังไง
คือคือชัดเจนถ้าฟังฟังคลิปของผู้ที่เอามาพูดมาเปิดเผยแต่ในนามพรรคประชาชนเนี่ย ที่ว่าเราไปซื้อสิบล้านเนี่ยครับผมว่ามันแพงไป
ครับ <laughs>
อ่ามันเป็นไปไม่ได้ไปซื้อมาทำไม
อืม
วันนี้สามสองวันที่ผ่านมาเสียงผมก็ครบตลอดถึงจะเกินไปห้าเสียงสิบเสียงเนี่ยผมก็ครบตลอดถ้าไม่มีความจำเป็นต้องไปซื้อพรรคประชาชนมาและสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย
อืม
มันจะมีคน คนที่คิด วิปริตอย่างไรที่ต้องใช้ให้สายไปปล้อซื้อแล้วก็ใครก็ไม่ทราบถามเขาว่าใครโทรหาคุณคุณยังไม่รู้ว่าเป็นใครโทรมา แล้วก็อ้างผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกว่าที่ใครผมเนี่ยเป็นกรรมการจริยธรรมของสภาที่ตรวจสอบให้
อืม อืม
แต่ความจริงเนี่ยอย่าไปพูดอย่างนั้นมันมันไปสร้างวาทกรรมทางการเมืองคุณต้องไปแจ้งความที่โรงพัก
ครับ อืม
ค่ะ
เกิดขึ้นที่โคราชก็ไปแจ้งที่โคราชหรือคุณจะไปแจ้งดีอะไรต้องตรวจสอบมันตรวจสอบได้โทรศัพท์ใคร
อืม อืม
ใช่ไหมพูดมาบอกใครก็ไม่รู้โทรมาบอกมันก็ตลกอะพูดอย่างนี้ถ้าใครฟังเชื่อก็ออกลูกเป็นแมวแล้วไม่จริงอะครับ
เอาว่าคุณวิคุณวิสุทธิ์ท้าเลยให้ไปแจ้งความเลยแฉมาเลยว่าชื่ออะไรนะเอามันแบบ
เป็นไปไม่ได้ นะ ใช่คือไปแจ้งความวันนี้เขาบอกมีโทรศัพท์โทรมาเนี่ยเขาตามได้ว่าโทรศัพท์ของใคร
ชัดๆไปเลย อืม
พรรคไหนใครเป็นคนโทรมาและเป็นคนของใครที่โทรไปโทรมาเนี่ยคนที่จะต้องหาคนมาลงคะแนนไม่ใช่สอเสือสออะไรหรอกครับ มันเป็นนายวิสุทธิ์คนนี้แหละครับในฐานะประธานวิปรัฐบาลที่หาคนมาลงคะแนนคือผมตามในพรรคผมพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดให้มามาลงคะแนนไม่จำเป็นต้องไปหาพรรคประชาชนฝ่ายค้านแล้วไปพูดอย่างนี้มันก็เสียหายทางการเมืองต้องชัดๆต้องกล้าต้องแมนหน่อย
อ่า ตอน ตอน ตอนนี้ก็เริ่มใบ้อัก
ไปแจ้งความเลยผมแนะนำไปแจ้งความดำเนินคดีให้ได้ครับ
ตอนนี้เริ่มใบ้อักษรกันแล้วก กอไก่สอเสือฮอนฮูกก็เริ่มเริ่มใบ้อักษรกันแล้วนะ <laughs>
ก็ก็ใบอักษรให้ไปใบทำไมอ่ะทำไมไม่ไปแจ้งความแล้วตำรวจเขาตามได้เนี่ยครับเขาไปจับได้เดี๋ยวก็ไป หิ้วคอมาแล้วบอกให้ได้เดี๋ยวไปถึงมาจากไหนใช่ไหมครับ
เอาว่าคุณวิสุทธิ์
คนที่ไปหาคนมาลงคะแนนเป็นผมไม่ใช่คนอื่นครับ
อืม เอาสรุปว่าคือคุณวิสุทธิ์ท้าเลยไปแจ้งความเลยถ้าแน่จริงประมาณนั้นนะ
แล้วก็รีบรีบรีบไปรีบไปรีบไปแจ้งความเลยผมจะยกมืออนุโมทนาระโมทนาสาธุนะครับเลยสาธุ
ได้นะ
เขาเนี่ยถ้าเป็น
อืม
ว่า
แมนแมนเป็นผู้ชายหน่อยกล้าหน่อย
ค่ะ
จะไปพูดเอาพรรคไหนก็ไม่รู้ใครโทรมาก็ไม่รู้
คิดว่าเขาจะกล้าไปแจ้งความ
หมายว่าไงนะ
เอ๊ะถ้าพูดอย่างนี้มันก็เป็นการที่พูดลอยๆให้คนอื่นเสียหาย
เออ แล้วคุณวิสุทธิ์
ต้องกล้าไปแจ้งความกล้าดำเนินคดีอย่าไปไว้นะสังคมจะรู้ว่าใครใครอ่ะใครมานั่นคุณผมดูนะคุณไปเป็นผู้แทนโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต้มตุ๋นมาเนี่ยฟังดูต้องตลกตลกอยู่ผมก็ฟังดูนะครับเป็นใครก็ไม่บอก
เออ มันก็แปลก
นัดพบที่นั่นที่นี่ก็ไม่ชัดเจนสักเรื่องเลยใช่ไหมครับ
ๆ ค่ะ
มันต้องชัดเจนว่าดูที่เสียงว่าเนี่ยจะมีพรรคประชาชนมาลงให้ผมสักเสียงไหมผมก็ได้ไปขอเขาเลยไม่เคยไปขอ
อืม
อ่ะเขาเปิดมาขนาดนี้แล้วคุณวิสุทธิ์คิดว่าเขาจะกล้าไปแจ้งความไหมคะ
นะ
เอางี้ดีกว่า
ก็ก็ก็ต้องไปกล้าดิครับเพื่อไม่กลัวอะไร
อืม
แต่คุณบอกว่าใครก็ไม่รู้โทรหาคุณคุณยังไม่รู้เลย
คือคิดว่าเขาไม่กล้าถูกไหมคะ
มันมีเหรอถ้าคนจะโทรมาได้เอาเงินให้พี่สำราญสิบล้านแต่ไม่บอกว่าเป็นใคร ก็ตลกอะนะฮะมันเป็นไปไม่ได้
แต่เขาบอกคุณคุณ เขาบอกคุณวีรศักดิ์ในเขตหนึ่งนี่ก็ถูกโทรด้วยเขารู้ชื่อแล้ว อ่า
นี่รู้ชื่อแล้วเรื่องเสียหายขนาดนี้ต้องไปแจ้งความ
อ๋อ
คุณรู้คนเดียวได้ไงคุณก็ไปบอกชื่อบอกใครโทรหาคุณคุณไปแจ้งความดำเนินคดีนี่ครับ
อืมอืมอืม
ให้ประชาชนได้รู้ว่าพรรคไหนที่มันมีพฤติกรรมเลวระยำอย่างนั้นประชาชนได้ได้ทราบ
โอ
ค่ะ
ที่ต้องไปซื้อเสียงฝ่ายค้านน่ะมันต้องไปแจ้งความรู้ชื่อยังรีบไป
เค เอา
เอาเบอร์โทรไปให้ตำรวจก็ได้
เอาประเด็นนี้ ประเด็นนี้จบ
เนี่ยชาวบ้านที่โดนต้มตุ๋นเรื่องเงินอะไรเขายังไปแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจยังลากคอมาได้อันนี้มีรู้เบอร์โทร
โอเค
มีคุยกันอะไรเงี้ยผมว่าต้องรีบไปแจ้งโอ้ยชัดเจนหน่อยทำอะไรอย่าไป
โอเค
ให้ฟังสองแง่สามแง่มันไม่ใช่อ่ะทางการเมืองอะไรมันพฤติกรรมไม่ใช่ไม่ได้ต้องตรงไปตรงมาครับ
โอเคครับ ชัดเจน อีกประเด็นหนึ่งคุณวิสุทธ์นะถามกันตรงๆอีกทีถามซ้ำเพราะคุณวิสุทธ์ก็ตอบมาแล้วต่างกรรมต่างวาระตกลงท่านนายกอุ๊งอิ๊ง
ครับ
จะไม่ลาออกก่อนวันที่ยี่สิบเก้า แน่นอนหรือไม่
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีเมื่อวานนี้ผมก็ยังพบท่านเลย
อ๋อเหรอครับ
สามวันนั้นท่านมาให้กำลังใจสสเราที่สภาตลอดวันนี้ท่านก็มานะฮะ
อืม
ก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสและกำลังใจดีนะฮะกับหน้าที่เราผมต้องไปให้กำลังใจพวกท่านแต่กลายเป็นนายกมาให้กำลังใจพวกที่ทำงานในสภาดึกตีหนึ่งตีสองครับ
ที่ว่าที่ว่าไม่ ที่ว่าไม่ไม่มีการลาออกนี่คุณวิสุทธ์คิดเองหรือว่าถามหรือหรือ
ไม่มี ไม่มีการลาออกไม่มียุบสภาไม่มีลาออกครับ
หรือว่า อันนี้ถามท่านหรือว่าเราคิดเอาเอง
วันนี้
ถามท่านไหม
ไม่ไม่ผมก็คุยกัน
คุยกันนะ
คนอยู่ในพรรคทุกคนก็รู้ไม่มีท่านไม่เคยส่งสัญญาณว่าจะลาออก ไม่ได้กังวลขนาดนั้นเพราะเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมและสิ่งที่ท่านทำเนี่ยก็เป็นความตั้งใจนะฮะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองไม่ให้มีการคนไทยในขณะนั้นตกค้างอยู่ต่างประเทศตั้งหลายหมื่นคนจะถูกทำร้ายอะไรเนี่ยก็เป็นเทคนิคการเจรจาทางการทูตเห็นท่านก็ได้ชี้แจงไป
อืม อันนี้มอง
เราไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลอะไร
มอง มองภาษากายท่านหรือว่าคำพูดของท่านเราเอามาตีความว่าท่านไม่ลาออกแน่นอน
ครับ ก็ก็ ก็ก็เจอกันก็คุยกันท่านก็ยังให้กำลังใจพวกเราว่าไม่เป็นไรก็เห็นท่านยิ้มแย้มแจ่มใสดีให้กำลังใจดีครับ
ครับอ๋อ
เพราะเชื่อมั่นในในการทำงานไม่มีปัญหาอะไรครับ
นี่คือคุณแพทองธารพูดเลยใช่ไหมคะว่าจะไม่ลาออก
ก็ก็ก็เจอท่านท่านก็ไม่ได้บอกว่าจะลาออกแต่ผมโดยมารยาทก็ไม่ต้องถามกันนะก็รู้ท่านท่านก็ให้กำลังใจพวกเราทำงานด้วยนะซ้ำไปท่านก็ได้มาบอกว่าปัญหาวันนี้เรากำลังเร่งรัดเรื่องยาเสพติด
อ๋อ
อืม
ทำกันเต็มที่ทั่วประเทศใช่ไหมฮะปัญหาแก๊งเงินกู้กำลังทำและมีงานหลักๆที่พวกเราต้องทุ่มเทเรื่องราคาพืชผลทางการเกษตรก็ต้องกลับมาแก้ไข
ครับ วันวัน
หลายเรื่องหลายอย่าง
วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหานี่ท่านนายกจะไป ให้ปากคำต่อศาลไหมหรือว่าไม่จำเป็นแล้วเพราะว่ายื่นเอกสารมาแล้ว
ประเด็นประประเด็นนี้ก็เห็นท่านชี้แจงทางเอกสารไปแล้วไม่ทราบว่าท่านจะไปจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าเห็นท่านชี้แจงทางเอกสารอะไรไปพอสมควรแล้วแต่ก็มั่นใจในกระบวนการยุติธรรมและเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้มีคิดร้ายต่อประเทศชาติบ้านเมืองครับ
อ๋อ ใช่ใช่
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าไปก็จะมีโอกาสได้ชี้แจงมากขึ้นหรือเปล่าคะให้สิ้นสงสัยก็น่าจะดีหรือเปล่าคะ
ก็ก็ก็อันอันนี้อันนี้ประเด็นนี้ผมไม่ได้ถามท่านจริงๆนะครับ
ครับครับ
อ๋อ
ไม่ได้ถามจริงๆนะ
อ่ะคุณวิสุทธ์มั่นใจว่ายังไง
แต่ไม่ได้มีข้อกังวลอะไร
ครับครับ
ไม่มีข้อกังวลอะไรเลยสบายใจได้ครับ
ค่ะ
เอาเอาว่าผ่านแน่นอนนะ ถ้าตามนี้
ครับ
เอาละครับขอบพระคุณมากคุณวิสุทธ์ครับที่ปลีกเวลามานะครับ
ครับครับพี่สำราญครับคุณหมิวครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณนะคะ ท่านประธานวิปท่านยอมรับแหละเอาเรื่อง การยกมือให้กฎหมายงบประมาณ
อ่า
ท่านนี่แหละรวบรวมเสียงไม่มีไปซื้องูหงงูเห่าถ้าจากพรรคเพื่อไทยนะ
คือตอนนี้เนี่ยฝ่ายรัฐบาลเกินมาสิบหกเสียง
แต่ก็ถือว่าเกิน
เกินนะแต่ว่านั่นแหละครับกระดิกกระเดี้ยไม่ได้นะ
มันก็ปริมปริมน้ำ
อย่าอย่าปวดท้องพร้อมกันนะยุ่งนะ
ค่ะ